โอ้โดนไปเล่นเป็นกองกลางตัวรับนะครับวันนี้แผนแปลกๆเหมือนกันครับอาจารย์ไพบูลย์ เอาครับบิวบิรัมหลุดไปยิงโอ้ลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0ครับขึ้นนำแล้วครับสุพรรณบุรี เอฟซีครับ โอ้โหจังหวะนี้ยอดเยี่ยมเลยครับ แม่กระชากแล้วหลุดเข้าไปตรงกลางครับบิวบิรัม โอ้โหเลือกมุมเลยครับจังหวะนี้1-0แม่ยิงทีมเก่าเลยนะครับบิวบิรัม ย้ายมา2 ปีแล้วครับแล้วก็ สำเร็จโทษเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหหมดสิทธิ์จริงๆครับลูกนี้ต้องชมเลยนะครับยิงดีมากครับ บิวบิรัม ดูกันอีกครั้งครับ เนี่ยครับได้บอลแล้วชับปุย พยายามชี้ช่องให้แล้ว ลุยไปตรงกลางยิงซ้ายครับ โอ้แบบนี้หมดสิทธิ์ครับเนี่ยครับยิงชนเสาแล้ว โอ้บอลไหลเข้าประตูไปครับ1-0ครับสุพรรณบุรีขึ้นนำแล้วครับ หาช่องเจาะอยู่นานครับ ออกมาด้านซ้ายจักรพันธ์รออยู่ จักรพันธ์ลากจีในกรอบเขตโทษแตะไปโดนกระแทกเอ้าจุดโทษครับ โอ้โหมาได้จุดโทษนาที89ครับเอาเหลืองแดงเลยครับโดนไปแล้วนะครับ ใบเหลืองเนี่ยโดนไปแล้วครับ มูลนิธิไทยคม FA ครับนะครับ มาดูการยิงจุดโทษก่อนครับจักรพันธ์วิ่งมายิงเรียบร้อยครับ2-0ครับ <laughs> ยิงเหนือเลยครับลูกนี้ครับ จักรพันธ์พรใส2-0ครับนาทีที่90+1นะครับ เป็นประตูแรกของเขานะครับ ในฟุตบอลมูลนิธิไทยคม FA ครับ ให้กับสุพรรณบุรีในปี 2014 ครับ เรียกว่าเป็นประตูปิดกล่องเลยก็ว่าได้นะครับลูกโทษจังหวะนี้ เนี่ยครับยิงชิปสวยเลยครับจักรพันธ์พรใส ชิปตรงกลางเลยครับ ทางบุรณัทนี่ครับพุ่งไปอีกหนึ่งทางครับ โอ้ถือว่าใจกล้ามากนะครับจังหวะนี้จักรพันธ์ในลีกเนี่ยเขายิงไป4ประตูครับ